สวัสดีครับเพื่อน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโอนสกิลจากนักเตะตัวหนึ่งไปยังนักเตะอีกตัวครับ ในอัปเดต patch ล่าสุด 4.5.0 นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดตัวสุ่มสกิล และสามารถเลือกใส่สกิลได้ตามที่เราต้องการครับ ดูคลิปและทำตามได้เลย เริ่มต้นนะครับเราต้องซื้อนักเตะที่เป็นตัวสังเวยก่อน โดยการไปที่ Contract และกดที่ Standard Player List ตามด้วยฟิลเตอร์ เลือก Nationality หรือสัญชาติเป็นโรมาเนียครับ โดยการกดที่ยุโรปและเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ เลือกตำแหน่งเป็น DMF และสุดท้ายนะครับคือเลือกราคาเป็น0ถึง 5,000 ครับ จะเห็นว่ามีนักเตะตัวนี้ที่มีราคา0 GP นะครับ ผมจะซื้อมา 3 ตัวเป็นตัวอย่างนะครับ เหตุผลที่ต้องเลือกตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่าตอนที่เราโอนสกิล เราจะเสีย GP เยอะ ยิ่งนักเตะราคาสูงก็ยิ่งเสียค่าโอนสกิลมากขึ้นครับ แต่ถ้ามีตัวอื่นที่ราคา0 GP เหมือนกัน ก็สามารถทำได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการใส่สกิลให้ตัวที่เราซื้อมาครับ กดกลับไปที่ game plan นะครับ และหานักเตะตัวสังเวยที่เราซื้อมา กดที่นักเตะและเลือก skill training และกดสุ่มสกิลเลยครับ ผมแนะนำว่านักเตะตัวหนึ่งเราควรจะใส่แค่สกิลเดียว เพื่อความคุ้มค่าครับ อันแรกผมได้Flip Flap นะครับ ถ้าเราได้สกิลที่เราต้องการ เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปสุ่มเพิ่ม และเราก็ไปที่ตัวสังเวยตัวที่ 2 นะครับ ส่วนรอบนี้ผมได้Track Back ถ้าเราไม่ต้องการสกิลนี้ เราก็แค่กดที่สกิลและสุ่มอีกครั้งครับ รอบนี้ผมได้ Low Lofted Pass นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ผมก็จะเก็บไว้เผื่อใส่ให้นักเตะในภายภาคหน้าครับ เราจะทำแบบนี้ซ้ำจนที่สุ่มสกิลหมดเลยก็ได้ครับ และขั้นตอนต่อไปคือการโอนสกิลครับ ไปที่นักเตะที่เราต้องการเพิ่มสกิล และกดที่ Player Fusion ก่อนหน้านี้จะเป็นคำว่า Legacy Transfer นะครับ ตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเช็คดีๆนะครับ ว่าเราเลือกตัวที่เราต้องการเพิ่มสกิลถูกตัวแล้วหรือเปล่า ถ้าเราเผลอไปสลับเลือกตัวสังเวย นักเตะที่เราต้องการเพิ่มสกิลจะหายไปเลยนะครับ ต่อไปคือเราจะเลือกนักเตะตัวสังเวยที่มีสกิลที่เราต้องการครับ กดที่ฟิลเตอร์และเลือกสกิลที่เราสุ่มได้เลย ผมจะเลือกเป็น super sub ที่ผมเคยสุ่มไว้นะครับ จากนั้นก็กด Done นักเตะที่ขึ้นมาจะเป็นนักเตะที่มีสกิลที่เราเลือกนะครับ สังเกตนะครับว่าในการโอนสกิลนักเตะแต่ละตัวจะใช้เงินไม่เท่ากัน แต่นักเตะตัวสังเวยเราจะมีราคาถูกที่สุดครับ เราก็เลือกนักเตะที่เราใช้สังเวยครับ ถ้าตัวสังเวยเรามีสกิล super sub ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็กดฟิวชั่นครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ เราจะสามารถใส่สกิลให้นักเตะได้ตามที่เราต้องการ อาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่คุ้มค่าแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับพวกสกิลที่ติดตัวของนักเตะมาอยู่แล้ว อย่างเช่นสกิลพิเศษ หรือสกิลอื่นๆ จะไม่สามารถโอนได้นะครับ จะโอนได้แค่ additional skill หรือสกิลที่เราเพิ่มมาที่หลังครับ การโอนสกิลแต่ละครั้งใช้ GP ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลก่อนนะครับ ว่านักเตะคนไหนควรมีสกิลอะไร แล้วก็ค่อยโอนครับ บางคนอาจจะสะสม GP ไว้เยอะ แต่ถ้าโอนสกิลบ่อยๆ ก็เงินหมดแบบผมได้ครับ จบแล้วนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง หรือข้อติชม สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วเราจะกลับมาแน่นอน